โอ้ยเป็นอะไรต่อเส้นขยะ
ไปได้มากใช่พี่น้องเอ้ย นอนอยู่ในเปเกลือยุง พอตื่นขึ้นมาเพราะว่าอยากกินตำกินส้มกินแซว จัดจ้ะ
แม่กินกันเด้อ
เฮ้
รู้นะเด้อกองข้าวเดี๋ยวเขาจะมากินกันเด้อ
อาหารว่างจ้า วันนี้อยู่กันสี่คน เดี๋ยวค่ำๆ คันบ่ทันได้เมือ สิให้น้องทูนพาไปสอนฮวกเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่ง เพิ่นว่าฮวกกบเพิ่นโตส่ำแขน มา มา โอ้ยเฮ้ย ห้ามสิกินเบิดบ่ มันหมดแล้ว
อย่าง
ปลอดสารพิษ
เฮากินหมดแล้ว ผัดหน่อไม้นะ
โคตรหน่อไม้ เออ
ไม่กิน
เฮ้ย ปลอดสารพิษขนาดใดมึงเบิ่ง
มาพี่น้องเอ้ย
จะไปเอาไปแล้ว มากินฮักก่อน
แล้วมึงย่างอยู่หั่นแหละ
เออ
หอดย่ำกินให้ย่างเลย
สดใส
อันจะกินน่ะหนังเซยอยู่
มือดีรอบนะพี่น้อง
พี่เอ้ย เผ็ดทั้งหวาน
ขายเป็นไปได้หรอกพี่
ก็บอกพี่เล่าเลย เราใส่ด้วยโคกของกันย่องเลย
มันย่อมมันคือรส
มันเตี๋ยวนะบางนะมันเป็นตาเผ็ดเออ
เจ้ามาบอกยาวๆ เจ้าว่า ข้อยก็บ่ออก
งามอันนี้บัน
ผักพาผมเนาะ
แซ่บเด้อ
ผมแล้วคนทำแล้ว
ถือใจเฮาดีเผ็ดๆ นี่
ไอ้น้อยแน่ลืมก็ลืมแล้วนะ
ลืมไปอยากเห็นมากิน
จองให้เอา
จะมาซีก่อน
จังเลยอาซาดาเมียนปูมาแล้ว
กับปูแล้วนี่นะ
เออ มึงบอกนี่นะงานแท้คนละผ่าน
มึงเขากระเสีย
กินอันนี้เข้าไปใส่เพชรใส่กันอีก กินนี่เข้าไปแล้วก็เพชรใส่กันอีก
สวัสดีจ้า มาได้กินตำบักหุ่งด้วยจ้า
แซ่บแห้ง
บ้านเก่ากับคนอยากตกอยู่แล เป็นขี้ข้านอยู่ มันอยู่ ไม่กู้กับมือแปดแล้วพระเจ้าจะว่ามันขึ้นเฮ็ดบดเลย
ผักกับบ่มีผักหยังดอก
นี่มันไปกัน
ผักมารยาท กินกับผักมารยาท
เอา
อันนี้มันไปแล้ว
เออ เราแม่ไม่เจียว
เออ มันจะไปเจอตามผู้ไปครอบกันแม่นะ ผู้กองเจ้ามา เจ้ามา
เจียวเขียวๆ อ่ะ เจียวสีเขียว
ของ่ายมั้งเหรอ
ปลาแดกแซ่บสุดยอด ก่อนขับไปจ้อนกินโซ่ในปลาแดก
จำเชียวเลยนะ มันก็ตึงหนูแล้วเจอกันนะ
พ่อแม่เว้ย เอ้ย เผ็ดเด้อ
<laughs>
<laughs> หาเห็ดเด้อ แต่ข่อยยังขอว่าปกติขอ สำหรับข่อยนะ คนบ่กินเผ็ดนะหมู่ว่าเผ็ดแฮง
มันขึ้นหูที่ว่าจะแต่มันได้มีสิปากกาขับไปที่
จ้า แต่ตัวนี้ต้นแสบจ้า
เราไปได้ห้องยาเด้อ
แบบตัวนี้ให้เอา
ตำกัน
ได้ต้นบ่ได้
นัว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 
นัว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  สรุปบ่ได้บ่
จ้ะ ได้เยอะเนาะ
ได้มากินแก้เผ็ดดี
มันยากเนาะ ช่วงนี้ ช่วงนี้คือยากแท้
เลยทำพีดูได้เยอะ
ทำนี้แล้วกันทำอีกเป็นนะครับ เอาใช้น้ำแข็งมา ตามยา
หมอก็ไปเอาไม่แล้วเธอผู้ชมในทางนี้ได้
แต่สมัยก่อนคือแตกสวดสวดเนาะ
มันมาได้บอกว่าจับแบบนั้น
มันไม่ได้โทรแจ้งแล้วแบบ
อ๋อ
มันก็ไม่กินมาเนี่ยมันก็โทรแจ้งอะไรแบบ โทรแจ้งก้มไปเม่นคอสู้เลยเด้
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เอ้าพี่น้อง ครับ
ได้อันทำนั้น
แต่ก็แซ่บ
เอา
ไว้ได้ลงแดงเลยได้นี่นะ
ลงแดงตายเลย
เดี๋ยวลงแดงแล้วนี่
ยังหมาทอด หมาทอดเยอะดิ
มีตำมะฮุ่ง
เฮ้ย ปิ้นบ่
เออ เออ
ตำส้มตำ
มีตำมะฮุ่ง
มาเด้อ มาเด้อ
มา มา เอาไม่หุ้งเต็มกระโตกนะ
มาเฮ้ย มา เออ เออ มาหน่อยยังมันหมด
เอามา มาแจกกันต้อง
บ่ตายมัน
ว่าเป็นตาย่านเขามีหมาเด้ เอายังมาไปกินข้าวข้าวหมาใจค่ะกับพ่อ
ไม่ใช่
โอ้ยอยู่ใส่
แม่
เขาเป็นเปอร์เดย์มันจะปิด
คือสังโง่บ่
ปิดสังโง่
มากินนี่ไปเก็บกินน้ำสางลงบริการ
เฮ้ย กินเผ็ดๆ อันนี้แหละไปหาเห็ดอะไรจังหวัดเห็นมันจังมาตาแจ้ง
แต่เห็ดเปาะหนังเนี่ยเราเป็นแต่ได้อยู่แล้ว
ว่าไปหาเห็ดเปาะหนัง
แต่ว่าโอ้โหไปคุยกับเจ้านี่ยุงจนว่ามันจะให้
เจ้า
เอาน้องกำลง
ไปขุดหน้าอันหองอันนี้ บนอันห้างหนาเขาสองจมเนาะน้องหอมเนาะ ไปได้กำหนึ่ง
ป่านเขาบ่อยากเขายุ่งหลาย
นะเสือยุงไม่ได้
ปลาข้างใต้เดียว ข้างใต้นี่เป็นไข่พุ่น
มันหก
ยุ่งกันบ่เว้าแล้วเขาไปอะ ปลาตัวเนี่ยมันแบบ
คือถูกนะไปน้ำ
ข้างใต้กองหินแห้งอยากให้คัก ทางช่วงนี้มันยังว่ากบบริเจ็บไปได้
ก็ย้อนมาหยามนี่เนาะ
คนแสบมาแล้วมีรถยุ่งนะ
แถวห้วยแดงไผบ่มียุ่งแถวเนี่ย โอ้ย
พี่มันอื่นอ่ะเอาห่อเนี่ยพัดลมบอกออกมาว่า
เดี๋ยว
เอาพัดลมนะไม่เชียว
พัดลมบอกออกมาอีกหน่อย
มันฮ้อนนี่
เดี๋ยว
ที่เข้าไปแล้ว เอาจักจ่องครับ
มันไม่ได้ฮ้อนมันใช่
เริ่มเลย เรือมันออกน้ำเวียน
ตอนนั้นนะเย็ดพ้นมานะ
เอ๊ะมันเป็นตกไปฮะ มันไปทางอื่นซะ
เอาเตรียมตัวอยู่ดี หลีกตอนกลับมือแรก
คนนะ
เดี๋ยวกลับง่ายๆเนาะ
โอ้ยก็ทำได้เนาะ
เท่ากัน คำๆจะไปเอาออกไกลเข้ามาอันนี้ช่วยจะไปใคร
สวยน้อย
อืม ใกล้อย่างเนี้ย เห็นแล้วพบกับปลาฮะมันงอนตอนค่ำนะ
ว้าว
อืม
ว่าไปยุ่งเจ็บแล้วได้ให้ได้ใกล้เล่นอยู่บ่
ได้ เดี๋ยวพอเป็นผู้เลี้ยงไว้ เดี๋ยวพอเป็นผู้เลี้ยงไว้
เออไปเอาซะ พอมันห้าไกลแล้ว
ไปพอดีที่ บ้านเมื่อนะครับดำบ่ของบ้าน
วัน
อืม
ไปวันมันก็แล้วมือสือนี่
อืมอืม
เป็นเลือดตาย แดดทำให้แดด
บ้านแล้วเดี๋ยวนี้บ้านใหม่ก็เริ่มบ้านร้ายเลยเด้
ต้องไปว่าเขาว่าสีเครื่องกดไปให้น่าใส่ชุด ก็แล้วว่าเอามาผัดเขาไทยหน้าไทยแล้ว
ปีนี้คนหวานเขาลายเลย
นี่นะตอนทำนะ
มันแล้ว
เป็นรถเขาไทยหนาไม่ซื้อนะ
ชุบน้องก็เฮาบ่ดำปีนี่
มันเป็นมือเลยนะ
เป็น ชุบพ่อใหญ่ดอกบ้านก็เล่าได้ข่าวหรอ
อ๋อ
จะเพิ่นไปก็เลยไปสองรถมา
ป่าลำไยหันนะ
เพื่อเขาไทยหนาท่ากันมาทำไม
มันตัวทำเป็นตัวทำมาแล้วแล้วยังไม่แล้วมาแล้วไหม ทำมาแล้วแล้ว ยังมาให้ยังไม่แล้วแต่เอา
เอา
มีแล้วมันตัวหาจ่ายตัว
ส่วนตัวไปไทยหน้าน้ำอีทุ่นเลยวะ หน่อยเขาก็บอกแล้วไทยห่างก็ไปพ่วงเอารถออกไปใช้หาเด้อ
ปฏิจ้างเราลำปอนหมดเลยนะ จะได้มาแล้วนะ ไปหาน้ำใหม่
ตักใส่ตอนประแดงนะตุ้ย
เนาะ
แล้วก็มึงป้อนใส่เป็นโต
ไปให้น้ำใหม่แล้วได้ พอดีพอแกงแล้วมาเอาแกง อย่าแปลงซื้อเอา
น้ำเย็นกับบะหมี่น้ำแข็งในตู้ก็งัดบ่ได้ บ่ได้ไปซื้อซ้ำ
ซื้ออยู่บ้านดงน้อยคืออะไรบ้านนี้ละ เอาไปแกงเชื่อพอดีมื้อนะ ไล่คนกินมันจะไม่หมด
นางปีดมาขนาดมาแท้
กินแกงใหม่หลายคนแซ่บเลย
นางท่าบ่นางท่าก่อนบ่
แกงเต็มหม้อมื้อนะหม้อใหญ่นะ
บ่ นางท่าเอามาส่งแล้วนางจังมันเอมาบ่
มันนั่นไม่ได้ท่าแล้วแต่ว่าเขามาส่งมาตั้งห้ามาส่งเขาพี่แต่มันยังมีเรียบนะมันไอ้ต้นหนอนที่มีนะเหรอฮะ
ที่มาช่วงตั้งห้าง
หมูเหรอ
ไปกินน้ำลกพันแห้งห้อนก่อนก่อน
มงเปียงกลับไปเฮ้ย
เอามากี่เฮ้ยน้ำนะ
ติดแห้ง
โอ้โหยังเย็นไหม
แต่เราจะปืน
น้ำปลากระสับปาก
พี่น้องเอ้ย
ไปหาเบิ่งแล้วกินตอนปลาแดกเบิ่ง
กินหมดรองตอนนะ
บ้านเมืองเอ้ย แม่นบ่
ก็จะทำต้ม
มาทางนี้เนาะ
เรื่องนี้ แต่แรงๆ อยู่เลยเนาะ
โอ้ บ้านเมืองเอ้ย
เป็นผู้มาตีมาต่อเขาอยู่แต่ละมื้อนะ
แต่แรงๆ อยู่เลยเนาะ
บอกกันมาลาบอกว่าเสื้อเลยวะ เราไปปิดแขกมื้อนี้อะ บอกไปเฮ็ดซอย เราไปปิดแขกมาแล้ว
เป็นหยังว่าไปไวเด้อเพิ่นว่า
แต่ร่อนตายเปิดบักพริก
แต่แรงๆ อยู่เลยเนาะ
สมาช่วงแล้วจนบ่อยากนอนซ้ำมื้อพอดีนะ
ที่รถไปเนาะ
เกือบเป็นแห้ง
โอ้ จนตาลายอีหำ มึนเมิดขอบปากเนี่ย
จือบ่
มันอ่านให้แล้วตอนนี้นะ
มันกินบ่ได้
ตามใจ
มันต้องกินเผ็ดแบบมันถึงพริกถึงขิงเนาะ เอาแบบขัด
คือว่าเด้อ บ่ได้บ่ช่วงนะ เอาบักพริกหาวตัวนี้ มาตำเลยเซอร์เลย
นั่งกับลุงใต้นั่ง
ก็กินไปกับคนละผ่านนั่นเลยเผ็ด
เออ ไม่ต้องมันเผ็ดนะมาเจียวนี่
มันเผ็ดน้ำโหระพาน้ำนั่นนะ
นั่นเขาก็ตำเอาหุ้งตู้ละพาแล้ว
เลือกประแดก
ไปกินอยู่ร้านแห่งแต่ว่าร้านไก่หยกโคกนะ
ต้องใช้ภาพไปกินนะ
เกียรติต๊อกแต๊ก
ที่ตลาดได้ไปอยู่นะเต็มอยู่ ไก่หยกโคกนะ
แม่นบ่
เขาจะไปกินไก่
ราคาพัทยาแล้วกันผู้คนนั้นเรียกเหรอ
จะไปกินไก่ยกห้าง
นางเลนคิวหน้ามาสั่น
ไก่คือยกโคกอะ
รส อย่าพูดว่ารสชาติมันเด็ดเลย
ยกโคกเลยดีบอกไก่
ธรรมดาครับ
แต่ว่ามันดังเนาะ
พระเจ้าอะ สูตรปลาร้าเนาะ สูตรปลาร้าพระเจ้าอะครับ
ปลาแดกนะมีท้องหลาว
แม่นบ่
อะไรไหนถ้าลองไปกินมังโลด มีท้องหลาวฮะ ตำบักหุ่งนี่แซ่บหลาวเนี่ย ก็ยังว่ามากินตำบักหุ่งหลาวกับห้องไข่ต่างกันเลยเหรอ ห้องหลาวมันจะเข้าเชิญนะเลยปลาแดกเขาไปที่หนูก็ได้ไปไง
โอ้ยน้ำแม่ของมัน
ไข่ละ
ปลาแดกลาวฮะ ที่เขามาผสมมาตำ
เอ๊ะ
เออ
เป็นหยัง
ก้างขาคอนี่
<laughs>
วางย่ำจะแล้วจะขี่มันล้างมานะ เอามูมันเข้าไปหาเอาก่อน
ให้ดูนะลูกสาวล่า ซีนขี้ลง
ไปที่ในน้ำพระมันก็ก้างปลา
เอาลองลง
อยู่สุดเด้
สะใจ
มาแล้ว นั่นอ่ะ ยังไม่แล้วแหละ
ร้านสายนี่อามกินตามอาม
อ๋อล่ะ
ได้หน่อยเยอะ
ได้ละเดี๋ยวสาวนะ
เยื่อครัวใส่บ่
นี่มันยาหลับแล้วนะ
ที่แรกยังอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ให้หลุดลงด้วยจ้ะ
อยู่เหินพูดแล้ว
เหินพูดแล้ว
เอามาหาม
เอาที่แรกไหน
นะ
อีซี่แรก แล้วบางอ่านมันมาแต่เท่าไหร่
เดี๋ยว
บางอ่านมันเป็นวันก้าบ่
ไม่มา
วันข้าวบ่
เห็นเขาอันแก่จังยังใส่ในตะกร้าเนาะช่วงให้ปวกบ่วะ
มางอ
มาอันนั้น
มาขอแหลน
มาขอแหลน
จะลงไปตรงนี้มันพอดีส่วนของมัน
ใส่กันยังแค่เรื่องนะแม่
บ่เพิ่นเพื่อมาขาย
ใส่แค่เรื่อง
เขามาขายแถวนี้
ใช้อันนี้ไหน ใช้หนามนี่ไหน
เออ
เออ
มาอันนี้พวกไปกรุงเทพฯ
บัดมันออกหลายๆ กับโลละ 200 โลละ 150
ตอนนี้อยู่ปากช่องก็ยัง 300,000 กว่า
เห็ดบ่ เห็ดตามนะ
ขายมัน
มันบอก
ราคาลดก็
เขาไม่สั่ง
ซื้อมา
แต่ว่าเห็ดละโงกกันถือเนาะ
ซื้อมาขูดใส่ตู้ไว้
เขาไม่สั่งมันก็เขาสั่งน้ำแข็งไปเขา ไปหดแพงเลยเขาไม่อยากเอาเลย เขาว่าเพื่อบอก มันก็บอกบอกไส้เขาพนำมานำกันมาดา โอ้ยเป็นไม่ได้บอดไว้ เขาไม่สั่งเขามุ่งออกไป เขาด่า
ฮ้อนๆ ไปกินเห็ดเผ็ดๆ
ด่าใส่แต่เขาด่าปุ๊บบอกก็ออกไป เขาไม่ด่ากัน
พี่น้อง
ธรรมดา
น้ำหมูเมิดค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด โอ้ยเอาละพี่น้องครับมาเลย ตามคลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บๆ ค่ะทั้งส่วง
สวัสดีจ้า
มื้อแลงคันนั้นเมื่อค่ำๆ เสียน้องทุนพาไปสอนฮวกค่ะ แต่ว่าบ่ได้อยากจ้ะ แต่อยากไปสอน
ไปขายจ่อง 50 บาทเฮ้ย
100 พุ้นชาวบ้านนะ
น้อยๆ
ตามคลิปหน้าจ้ะ
รับเอาเงินเลย
เขาซื้อหวา